สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราไปเที่ยวกันค่ะ
อ่าพบกันอีกแล้วนะครับ ปีนี้เรามาที่จันทบุรีกันอีกแล้ว
ใช่ หนึ่งปีต้องมีหนึ่งหนนะคะสำหรับวันนี้
อ่า
เรามาที่จันทบุรีตรงตรงไหนอาจารย์
อำเภอแหลมสิงห์
โอเคอำเภอแหลมสิงห์
ทุกปีเนี่ยเราจะต้องมาที่จังหวัดจันทบุรีเพื่อมากินบุฟเฟ่อาหารทะเลไม่อั้นนะฮะแต่ทุกครั้งเราจะมาที่อำเภอขลุงใช่ไหม
ที่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ครั้งนี้เราเปลี่ยนแนว
เราเปลี่ยนใช่ก็คือยังเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดอาหารทะเลแบบปูกุ้งหอยไม่อั้นอยู่ค่ะ แต่วันนี้เรามากันที่อำเภอแหลมสิงห์นะคะ
ที่นี่นะฮะต่างจากที่เดิมเพราะว่าที่ที่เดิมเนี่ยจะเป็นแนวป่าโกงกางใช่ไหมแนวแบบดิบๆหน่อยแต่ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นโฮมสเตย์แบบริมทะเลจริงๆจากข้างหลังนี่เป็นอูต่อเรือนะครับแต่ว่าอยู่ติดริมทะเลเลยแล้วบรรยากาศสวยมากชิลมากเหมือนอยู่บนเกาะเลยครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ คือเราก็ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศกันดูนะว่า
ซึ่ง
จากที่ป่ากงกลางแล้วพอเรามาริมทะเลแบบนี้ที่อำเภอแหลมสิงห์อ่ะ ที่เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง
แล้วก็เดี๋ยวดูนะฮะว่าเขาจะมีอะไรให้เรากินบ้าง
ใช่ มันน่าเที่ยวน่ากินและน่าติดตามยังไง ไปดูกันเลย
ครั้งนี้นะครับเรามาพักกันที่ แหลมสิงห์โฮมสเตย์นะฮะหรือบางคนก็เรียกว่าแหลมสิงห์โบ๊ทเฮาส์นะครับที่เขาเรียกแหลมสิงห์โบ๊ทเฮาส์เพราะว่าที่เนี่ยเดิมทีเป็นอู่ต่อเรือนะฮะมันจะมีเรือเก่าๆเนี่ยอยู่นะแล้วก็ที่นี่อยู่ติดริมทะเลเลยนะบรรยากาศเนี่ยดูดูดูสวยมันอยู่เกาะ ส่วนบ้านพักเนี่ยก็จะเป็นแนวเหมือน เหมือนบ้านแล้วก็มีแบ่งห้องให้คนมาพัก ดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวไปดูกัน แบบบรรยากาศชิลมากอะเหมือนบ้านพักตากอากาศริมทะเลยังไงอย่างนั้นเลยฮะแล้วก็กิจกรรมที่นี่นะก็จะมีพายเรือคายักนะฮะแล้วก็มีตกปลาปลาหมึก พาไปชมห้องนอนกัน บรรยากาศที่นี่มันจะเป็นแนวแบบสวนน่ะบ้านสวนแต่อยู่ติดริมทะเล ซึ่งเดี๋ยวเย็นเนี่ยเขาก็จะมีบุฟเฟ่อาหารทะเลนะฮะซึ่งจะกินริมทะเลเลยบรรยากาศที่เนี่ยเหมือนอยู่เกาะเลย ก็ที่พักของที่นี่นะก็จะเป็น เป็นเหมือนบ้านของเขาอะฮะแล้วก็ ให้แขกมาพักเป็นแบบโฮมสเตย์นะพาขึ้นไปดูห้องพักกันหน่อยเป็นยังไง อันนี้จะเป็นห้องพักของเรา หลังนี้ก็จะแบ่งให้พักหลายห้องมากเลยแต่ห้องเราเป็นห้องนี้นะ เป็นไงล่ะสวยไหมว้าวที่นี่มีแอร์นะครับแต่ว่าเป็นห้องน้ำรวมก็ดีพอสมควรนะถือว่าดีนะ มีทีวีมีตู้มีอะไรให้ แล้วดูวิวตรงนี้เลยโอ้โห คือบ้านเขาคลาสสิกอะออกแนวคลาสสิกคลาสสิก แล้วก็เนี่ยนั่ง อยู่บนห้องก็สามารถมองวิวทะเลได้ สูดโอโซนก็ได้เต็มที่นะครับส่วนราคานะคะเรามาแค่สองคนเขาเลยคิดหัวละ สองพันสองร้อย บาทนะครับต่อหนึ่งคนบวกกับอาหารได้อาหารสองมื้อถ้าคุณมาหลายคนก็ราคาก็อาจจะถูกกว่านี้แต่ครั้งนี้เรามาแค่สองคนซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารสองมื้อกับราคานี้จะจัดเต็มแค่ไหนและก็อร่อยแค่ไหน นี่แล้วก็เดี๋ยวจะพาออกไปดูนะนอกนอกห้องพักเนี่ยนี่จะเป็นโถงส่วนกลาง ก็จะมีระเบียงนะสำหรับปาร์ตี้ hang out กันริมทะเล โอ้วิวดีป่ะน่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาครบแล้วค่ะแหม คือตอนนี้จริงๆที่เนี่ยนะคะ เขาให้เลือกด้วยนะว่าจะกินกี่โมง เราก็ตอนแรกก็หกโมงแล้วกัน เพราะว่ากินอะไรมาเยอะ ปรากฏว่าพอเห็นเพื่อนโต๊ะข้างๆกินค่ะ ห้าโมงครึ่งก็หิวแล้วค่ะนะคะ ก็สั่งไปนะคะ อาหารก็มาตามที่สั่งเลยนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้ว่าอาหารเยอะอาหารน้อยนะ แต่เขาบอกว่าอาหารเยอะนะคะ แล้วก็เติมได้ตลอด โอ้โห เยอะจริงๆค่ะ ดูสิ ก็กุ้งหอยปูปลาพรึบนะคะ เดี๋ยวมาดูแต่ละเมนูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยค่ะ ต้องมีนี่กุ้งค่ะ <laughs> นี่ ตัวใหญ่นะ <laughs> ก็เป็นกุ้งกุ้งอะไรวะ จับไปได้ เออ กุ้งลายเสือมังนะคะ ตัวก็ไซส์กลาง ประมาณนี้ก็ถือว่าใหญ่ เดี๋ยวเรามาชิมว่าสดไหมนะ ต่อมา นี่ ทอดมันค่ะ ขาดไม่ได้เลย คือทอดมันน่าจะเป็นปลานะคะ แต่กลายเป็นอะไรไม่รู้นะ ก็ทอดมันก็ต้องมีเครื่องเคียงค่ะ เครื่องเคียงก็มานะ
น้ำจิ้มกูจาด
โอ้ยอาจารย์ <laughs> นะคะ และสิ่งที่ต้องมีอีกก็คือปลาค่ะแน่ปลาทอดน้ำปลานะ น่าจะเป็นปลากระพงมั้ง เนาะ น่าจะเป็นปลากระพงค่ะ อ่า และที่ขาดไม่ได้เลย ต้มยำ
ยำปลามั้ง
ต้มยำปลาและเห็ดค่ะ เป็นต้มยำน้ำใสนะ ไว้กลั้วคอนะ เวลาติดคอนะคะ เห็นปะยังไม่รู้นะรสชาติเป็นยังไงนะ เอ๊ะไทยแม็กค่ะ โอ้ โอ้ยใหญ่มากนะคะ มาสองตัวก่อนนะคะ คิดว่านะ วิธีการเสิร์ฟของเขาคือให้เรากินทุกอย่างก่อน ชอบอะไรค่อยสั่งอันนั้นเพิ่มนะคะ และอีกเมนูนึงที่ที่อื่นไม่มีนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ หอยเชลล์นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหอยเชลล์ย่างเนยค่ะ หน้าตาน่ากินเชียวนะคะ และอีกอันหนึ่งที่เราไม่ค่อยเห็นนะคะโฮมสเตย์ที่อำเภอขลุงนี้ก็คือ ปลาหมึกนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อปลาหมึก อืม สด
อาหารเขาครบนะหมายถึงว่ากุ้งหอยปูปลา
ใช่ สด แล้วก็มาแบบพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
จิ้มซีฟู้ดครับ
อืม ขอชิมนะ อืม โหแซ่บมากนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เด็ดไม่แพ้เรานะคะ แพ้เรานิดนึง <laughs> แซ่บมากนะคะ หอยนางรมด้วยนะคะ ที่นี่
เลี้ยงเยอะมากนะเอ้ยเขาจับหอยนางรมขายเยอะมาก
ใช่ค่ะ หน้านี้น่าจะเป็นหน้าหอยนางรม เพราะว่าระหว่างที่เราขับรถมาที่เนี่ย หอยนางรมเยอะมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกัน อันนี้ มาชิมนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะ แวบราดเข้าไปนะคะ ก็ อืม ถึงขั้นอย่างนี้ หอมเนย สุกแบบพอดีหอมเนยนะคะ เขาก็พอใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบโคตรแซ่บของเขาไปนะ อื้อหือ ทอดมันค่ะ ขอชิมแบบอย่างนี้เลยได้ปะ อันนี้จะขอแบบไม่ไม่ใส่น้ำจิ้มเลยนะ ไม่ใส่น้ำอุจจาระเลยนะ <laughs> โอเค อืม ถือว่าดี ถือว่าดีค่ะ ชิมน้ำอุจจาระหน่อยนึงอาจารย์นะหน่อยนึง อืม โอเค ก็ถือว่าแบบ ก็ทั่วไปอ่ะ อืม กุ้ง
ไซส์ไม่ถึงกับใหญ่มากนะแต่ว่า
ไม่ใหญ่กลางกลาง
ลองดูว่ามันเนื้อมัน
กลางกลางกลางเอาหัวออกก่อน
เห็นฟาร์มกุ้งเยอะนะระหว่างผ่านมา
โหเยอะมากอ่ะ เยอะมากๆเลย แกะแค่นี้พอ แกะจิ้มให้ดูเลย อืม อืม จะบอกว่าน้ำจิ้มมาโคตร โคตรจัดมาก ถือว่าเด้งเด้งอะค่ะ เด้งดีมากเลยค่ะ พอจึ๊บกับน้ำจิ้มเขานะ แซ่บมาก ต่อ ต่อเมื่อกี้ชิมไปละ แต่ว่ายังไม่ได้จิ้มกับน้ำจิ้ม อร่อยอร่อย อร่อย อันนี้ จริงๆขอใช้มือแล้วกันนะ ต้องเทียบความกรอบ อืม อันนี้โอเคนะคะก็คืออร่อยแบบ basic เลย คือ basic ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ basic อะปลาทอดน้ำปลาต้องอร่อยแบบนี้เองนะคะ คือดีอาหารดี ขอชิมอันนึง จะโร่งคอหรือไม่โร่งคอขึ้นอยู่กับอันนี้แหละ คือเราเห็นแบบอืมมันน้ำใสๆอย่างเงี้ย ดูมันเป็นไงบ้าง โอเคถือว่าโอเคเลยปูนี่เราไม่ชิมนะเพราะว่าสดอยู่แล้วเพราะว่าแถวเนี้ยเขาเลี้ยงปูนะคะเอาเป็นว่ารวมๆนะอาหารที่เนี่ย สดนะคะเด้งปกติเหมือนที่อื่นแหละแล้วก็ได้ คือเรามาคนสองคนเขาก็จะให้ทีละนิดทีละหน่อยก่อนนะแต่ถ้ามาหลายคนคิดว่าเขาคงให้เยอะแล้วก็ชอบอันไหนก็ไปเติมเอานะอันนี้ปกติมากแต่ที่เด็ด แต่ว่าตัวนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมากที่อื่นไม่มี เราคิดว่าอำเภอขลุงที่เราไปหลายที่นะเด็ดไม่เท่าที่นี่ที่นี่คือข้อดีคือน้ำจิ้มเด็ดมากสำหรับ สำหรับคอแซ่บอย่างเรานะคือเราชอบแบบนี้ก็คือแบบถือว่าเขาเด็ดอ่ะอ่าที่อื่นไม่มีนะแล้วก็ ต้มยำ ต้มยำนางเด็ดมากถือว่าถึงไม่ใช่แบบ หน่อมแนมหรืออนอนุบาลกินนะคะคือ นี่แบบคอขี้เมาต้องกินต้องกินรสชาตินี้แหละอืมใช่เลยนะคะถือว่าอาหารที่นี่โอเครวมๆ ก็ขอบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่มาเที่ยวที่นี่นะคาดหวังว่าจะได้กินอาหารอร่อยที่นี่อร่อยค่ะลองมาดูนะคะถือว่าเด็ดค่ะ <laughs> โอเคเจี๊ยบกับเฮียขอกินก่อนแล้วกันนะคะ
เช้าแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวเช้าของที่นี่แหละเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันนะครับมาดูว่าที่นี่ให้อาหารเช้าเป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้บรรยากาศที่นี่ตอนเช้านี่ตื่นสายไปหน่อย พระอาทิตย์ขึ้นละ สวยมากเลย ไป ก่อนนะจ๊ะเอาเปล่า อันเดียวพอ อันนี้
เส้นจันทร์
เป็นผัดเส้นจันทร์
นิดนึง โอเคพอละ นี่ก็มีน้ำส้มนะคะ
มาตรฐานโรงแรมเนี่ยน้ำส้มขวดจะ
ต้นต้นเหลี่ยมตรงตรงต้นตีนเป็ดก็ล่มนะคะ
อ๋อได้ค่ะ คืออาหารเช้าแล้วค่ะกับข้าวต้ม ข้าว
ก็ผักแล้วก็
แล้วก็ผัดเส้นหมึกจ้ะ
ผัดเส้นจันทร์ก็มีพวก American breakfast นะไส้กรอกแล้วก็ ขนมปังปิ้ง
อืม
มีเยอะแต่เรากินคงไม่หมดหรอก อืมแต่เขาทำพริกน้ำปลาอร่อย ที่นี่เขาเก่งน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกน้ำปลา อืม อร่อยอร่อย
ก็กินไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ดูวิว
บรรยากาศดีอ่ะมันเป็นแนวสวนสวนอ่ะนะสวนสวนริมทะเล
อืม
ไม่ร้อนเพราะมันมีลมตลอด โฮมสเตย์ที่นี่นะฮะก็มีมุมสวยๆสำหรับถ่ายรูป หลายมุมเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้นแล้วกันเป็นแหลมดูยื่นออกไปในทะเลฮะสวยดีไป โอ้ตรงนี้มันเคยเป็นแบบ ที่ลากเรือขึ้นมานะ
ใช่
โอ้เรือเฟอร์รี่ใช่ไหม
เป็นจุดลากเรือ
มุมนี้ก็เป็นมุมที่สามารถมองเห็นที่พักของเราได้ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เห็นสะพาน รู้สึกว่าจะชื่อเฉลิมบูรพาชลทิศเป็นสะพานที่สวยมากทุกครั้งที่เวลาเราไปอำเภอขลุงอ่ะ เราก็จะขับรถข้ามสะพานนี้ไปตรงนู้นเก๋ๆลมดีด้วยไม่ร้อนแดดแรงแต่ว่าถ้าเรามาอยู่ในร่มอ่ะมันจะไม่ร้อนเพราะว่าที่นี่มันมีลมตลอด ก็สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวโฮมสเตย์สไตล์บุฟเฟ่กินไม่อั้นนะครับก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับกับแหลมสิงห์โฮมสเตย์ ไม่ถูกแล้วก็ไม่ถึงกับแพงมากแต่ว่าอาหารที่นี่ยอมรับว่าเขาทำอาหารอร่อยแล้วก็บริการดีแต่ที่นี่จะไม่ได้ออกแนวที่แบบ entertain คึกครื้นปงชึ่งปงชึ่งอะไรอย่างนั้นนะที่นี่จะออกแนวชิลๆนั่งสบายๆชมธรรมชาติชมทะเลอะไรอย่างนั้นเหมาะกับคนมีอายุนิดนึงเออไม่แก่ <laughs> ที่ชอบความชิลๆความสงบสงบนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ check out จากนี่ไปเราจะพาไปเที่ยวแถวๆนี้ว่ามูดูว่ามีอะไรเที่ยวบ้างนะเห็นเขาว่ามีจุดชมวิวอะไรสวยๆเพียบ เดี๋ยวตามมาแล้วกันโอเคปุ๊บ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ